แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่ายังไงครับ ทีมยักษ์ใหญ่นะครับ ยื่นข้อเสนอน่าสนใจคว้าแอนโทนีซัมเมอร์นี้ครับ ล่าสุดนะครับนะฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนักเตะได้เปิดเผยผ่านนะครับนะทางด้านของกิฟมีสปอร์ตนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยทีมอันดับที่ สิบห้าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอาจจะได้ทางออกสำหรับแอนโทนีแล้วครับ แอนโทนีนะครับไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบน อโมริมนะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่เจ้าตัวเนี่ยกำลังหาสโมสรใหม่เช่นกันนะครับซึ่งเบื้องต้นเลอัลเบติสจากลาลิกาสเปนนะครับที่เพิ่งเคยยืมปีกจอมหมุนเนี่ยไปใช้งานนะครับนะในตลาดนักเตะฤดูหนาวนะครับก็ พร้อมนะครับนะคว้าตัวกลับไปร่วมงานอีกครั้งนะครับแต่อย่างไรก็ตามเลอัลเบติสนะครับยื่นข้อเสนอยืมตัวนะครับพ่วงออปชั่นซื้อขาดในขณะที่แมนยูเนี่ยต้องการขายขาดเท่านั้นในราคาไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับหรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับแต่ทีมดังจากลาลิกาสเปนเนี่ยติดปัญหาเรื่องงบประมาณครับ ล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโนระบุว่ายูเวนตุสนะครับยักษ์ใหญ่กันโซซิเลียนะครับอิตาลีอาจเป็นทางออกสำหรับแอนโทนีนะครับเมื่อมีการเจรจาในเบื้องต้นนะครับว่าให้ดาวเตะทีมชาติบราซิลเนี่ยพิจารณาการย้ายทีมนะครับโดยนะครับมีข้อเสนอที่น่าสนใจสำหรับแมนยูด้วยครับ โรมาโนรายงานว่ายูเวนตุสนะครับพร้อมส่งนะครับนะดักลาสลุยนะครับมิดฟิลด์ชาวบราซิลนะครับให้ย้ายไปแมนยูสลับขั้วแอนโทนีโดยเสนอเป็นสัญญายืมตัวระหว่าง พร้อมออปชั่นซื้อขาดนะครับก็น่าสนใจอยู่นะนะครับสำหรับแมนยูเนี่ยเคยมีข่าวว่าสนใจดักลาสลุยนะครับตั้งแต่ยังเล่นในพรีเมียร์ลีกกับแอสตันวิลล่านะครับก่อนย้ายไปยูเวนตุสนะครับจึงเป็นตัวเลือกที่น่าจับตานะครับไปไม่น้อยกว่าแอนโทนีนะครับจะได้ลงเอย กับยักษ์ใหญ่นะครับนะในกัสโซเซเรียอาอิตาลีหรือไม่นะครับก็ติดตามกันนะครับผม